นี่ธนพัฒน์ เขาเป็นนักศึกษาอยู่ม.อุบล และเขาเบื่อกับการเรียนออนไลน์ อยากจะออกกำลังกาย
มีแต่ชุดเล่นกีฬาไม่มีอุปกรณ์ทำยังไงดี
นี่เลย ศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีบริการยืมคืนอุปกรณ์กีฬา เฉพาะนักศึกษาม.อุบลเท่านั้น เพียงแค่ยื่นบัตรนักศึกษา ก็เลือกอุปกรณ์กีฬามาเล่นได้เลย โอ้โห เปิดให้บริการทุกวัน เริ่มตั้งแต่บ่ายสี่โมงครึ่ง แต่ต้องคืนอุปกรณ์ก่อนสองทุ่ม แล้วมีอะไรให้เล่นบ้างล่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้แบดมินตันพร้อมลูกแบด ต้องเล่นที่ศูนย์กีฬาหรือลานบึกบึน อย่าลืมมองหาตาข่ายสีแดง ลูกบาสเกตบอลสามารถเล่นได้ที่สนามบาสเกตบอลทางเข้าหอใน ลูกวอลเลย์บอล ให้เล่นที่โรงพละ เชือกชักเขย่อ ฮุลาฮูป ตะกร้าแชร์บอล ฟุตบอลเชือกกระโดดก็สามารถเล่นได้ที่สนามกีฬากลาง ฟุตบอลโกหนูไม่ต้องไปเตะในรังหนู แต่ให้ไปเตะที่สนามกีฬากลาง ลูกฟุตซอล ให้เล่นที่สนามฟุตซอลใหม่ แต่ถ้ามาช้าสนามเต็มไม่เป็นไร มีสนามสำรองที่ข้าง ยู บี ยู ฟาร์ม ไม้ปิงปองพร้อมลูกปิงปองเล่นได้ที่โต๊ะปิงปอง แต่ไม่ต้องยืมโต๊ะปิงปองไปไหน เพราะมันหนัก ไม้เทนนิสพร้อมลูกเทนนิส สามารถเล่นได้ที่สนามเทนนิส ตะกร้อสามารถเล่นได้ที่ลานบึกบึน อย่าลืมมองหาตาข่ายสีดำ เพราะว่าตาข่ายสีแดงเป็นของแบดมินตันเขา อย่าลืม อยากออกกำลังกาย นึกถึงบริการยืมคืนอุปกรณ์กีฬาสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และอย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยล่ะ